ขอต้อนรับสู่บริษัท Maxcrane Machinery ที่แห่งนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผม ได้พัฒนาและบริการลูกค้าให้ดียิ่งขึ้น สวัสดีครับ ผมนายเอกชัยอินทลุกครับ ตำแหน่งช่างบริการหลังการขาย ผมก็ทำงานเกี่ยวกับโฟล์คลิฟต์มานานประมาณ 10 กว่าปี ปัจจุบันอยู่บริษัทแม็กเคนครับผม วันนี้ผมได้รับมอบหมายให้ไปตรวจเช็คหน้างานลูกค้า พอดีลูกค้าแจ้งมาว่า รถไม่สามารถใช้งาน slide shift ได้ครับผม ผมต้องไปตรวจเช็คดูครับผม ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการศึกษาเกี่ยวกับรายละเอียดรถของเรา ความเชี่ยวชาญจะทำให้รู้ถึงปัญหาและแก้ไขได้ถูกจุดและรวดเร็วที่สุด
สวัสดีครับ ผมเติมสินวงศ์อนุครับ เป็นผู้จัดการทั่วไป แล้วก็ดูแลในส่วนของการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับ ทางแมคเคนให้ความสนใจ การให้บริการในการแก้ปัญหาที่เราพบนะครับ เช่นเรามีการแจ้งไปนะครับทางแมคเคนก็จะส่งช่างเข้ามาดูภายในวันก็มีนะครับ อย่างช้าสุดคือวันรุ่งขึ้นก็จะเข้ามาแก้ไขให้กับเรา นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้รับ ช่างที่มาให้บริการนะครับ เป็นต้องเรียกว่าอัธยาศัยดีมากนะครับ สุภาพเรียบร้อย แล้วก็ แก้ไข ตรงตามอาการที่เราเจอครับจนกว่า อุปกรณ์นั้นจะใช้งานได้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้จาก ทีมงานช่างของแมคเคนที่มา support ให้กับเรา ผมดีใจที่เลือกแมคเคนมาดูแล เหมือนมีเพื่อนที่รู้ใจช่วยเหลือหน้างานได้ไวและมีประสิทธิภาพตลอด
เพราะความสำเร็จของลูกค้าจะเป็นจุดเริ่มต้นให้ผมได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา
การให้บริการของแมคเคนคือความจริงใจที่ผมได้รับครับ